ครับวันนี้จะมาดูโชคชินภัทรเกี่ยว กำลัง เกี่ยวข้าวอยู่ที่ สงไกลบ้านตลาดครับ วันนี้ลงพื้นที่ตรงนี้40กว่าไร่นะครับ เราจะจบแล้วนะครับ8ไร่ วันนี้เจอข้าวตั้งนะครับข้าวไม่ล้มเกี่ยวได้เร็วหน่อยครับ นี่ก็ไล่เก็บตรงมุมนะครับเพราะว่ามันข้าวมันล้มข้างๆนะ วันนี้เกี่ยวสบายครับ เจอข้าวตั้งแล้วก็ ดันได้เร็วหน่อยนะครับแล้วข้าวไม่หนาครับ ข้าวบางนะครับถ้าจะเดินช้าข้าวจะร่วงหมดนะครับต้องเดินเร็วหน่อยครับ ไอ้หนุ่มพลังใบเนี่ยกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ตอนนี้ก็ลง เจ้าที่สองนะ วันนี้เจ้านี้40ไร่นะครับ นี้กำลังเกี่ยวไร่ขึ้นมาครับ เสียงเครื่องไม่มีโหลดครับดันไปเรื่อยๆ JO84 นะครับเทอร์โบคู่นะครับ เป็นรถมาจาก นครปฐมครับ มารถมาจากลาดบัวหลวงครับ ลงมาเกี่ยวทุกปี พอต้นเดือนพฤศจิกาก็ เตรียมรถลงมาภาคอีสานครับ พอเสร็จจากนี้ก็จะไปเกี่ยวนาปรังอยู่แถว ลาดบัวหลวงครับ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับ ครับ